อยากพัฒนาในเรื่องของการแสดงไหม จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับซันเคยเป็นนักแสดงแล้วก็นายแบบโฆษณามา สิบ กว่าปีนะครับ ฉะนั้นมั่นใจเลยว่ามีประสบการณ์มาสอนน้องๆอย่างแน่นอน คลาสเรียนของเรานะครับไม่ใช่เป็นเพียงการเรียนออนไลน์ธรรมดา ยังมีการบวกภาคปฏิบัติลงไปด้วยนะครับ เพื่อให้น้องเนี่ยสามารถนำสิ่งที่เรียนมานะครับไปปฏิบัติได้ในทันที อย่างแรกเลยเนี่ยน้องๆทุกคนนะครับจะได้ฝึก skill และเพิ่มความมั่นใจ ไม่ใช่เพียงเรียนแค่ทฤษฎี หรือบางคนนะครับอาจจะเคยเรียนการแสดงมาบ้างแล้วเนี่ยแต่ไม่เคยฝึกปฏิบัติเลยคลาสนี้ก็เหมาะนะครับ ส่วนผลงานการฝึกของน้องๆนะครับ ก็จะ on ทางช่อง inner Acting นะครับ ในส่วนของ YouTube มั่นใจได้เลยว่าน้องๆ เนี่ยจะได้ฝึกทุกคน การันตีด้วย ยี่สิบ รุ่นที่ผ่านมาครับ ถ้าสนใจคอร์สนี้นะครับ ก็เข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ ที่ Line at inner Acting นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ อยากเก่งเร็วเป็นไว มีประสบการณ์ใหม่ มาเรียนที่ inner Acting สิครับ